จะไปใส่กระเทียมบ่
อืมได้แล้ว
โอ้
ก็แค่ได้ยินคำว่าขอโทษก็หายโกรธแล้วเด
เนี่ย้
อคนดีบ่อยากให้เรื่องลงเอยจัง
โอ้ยน้อยเจ้าก็ได้
ให้เบิ่งซื่อๆ
ซี่ อ้ายอยากสิมีเพียงเจ้าข้างกายก็แค่เจ้าเอ่ยคำว่าขอโทษคำว่าจบ
อีหยัง คือว่าได้ให้เบิ่งซื่อๆนี่
โอ้ยเขาก็คิดว่าหวังดีจะป้อนเนาะโอ้
ก็ลบเลือนไป เจ้าผิดอ้ายพร้อมอภัย
ย
เพราะหัวใจอ้ายฮักแต่เจ้า
เอากินกินกิน
เจ้าผิดเจ้าบอกขอโทษอ้ายโกรธเจ้าบอกเคยอ่อย
ใส่ กินแล้วก็สิมีแน่ดีให้กินท้องแน่นๆนี่
คนเด้อครับ
กินแน่นๆเราต้อง
บ่แม่นรถ
มีอะไรให้นะคะ
อ้อย พอสิได้คอย
โอ้ย เอาคำใหญ่ไปพอๆ เอา
พอดีพอดีละ
อดเอาอดเอา
อ่าเออ เออเลิศเลิศเลิศ
โอ้ ย
จิ้นเนาะนะ ไปคู่จิ้นคู่จิ้ม
คอยโสดเด้อ คอยโสด
เออ
อะไร
อ่าป้อนอ่าคำหนึ่งค่ะคำหนึ่ง
เดี๋ยวคำใหญ่แล้วตาสีเหลือก สองหมื่นสิคะสองหมื่นคนดูค่ะ สองหมื่นคนดูไปกินมาพริก
ถามไม่ละ
โอ้เผ็ดเผ็ดไหม เผ็ดด้วยนี่ สองหมื่นหรือยังไม่ถึงสองหมื่นไปเสียก่อนเนาะต้องมีตกลงกันสิคะท่านผู้ชม
อ่าตอนนี้หมื่นแปดจะหมื่นเก้าแล้วค่ะ
บิ๊กส่งข้อความมา
โอเค
กินแล้วก็สิมีแน่ดีให้กินท้องแน่นๆนี่กินแน่นๆเราต้อง
อ่า อ่า
มีอะไรให้นะคะ โอ้ยเอาคำใหญ่ไปพอๆ เอา
พอดีพอดีละ
อดเอาอดเอา
อ่าเออ เออเลิศเลิศเลิศ
โอ้ ย กินแล้วก็สิแน่นบ่แน่นแล้วก็สิมึงได้นี่พ่อเนี่ยพ่ออ้วนขึ้นป่ะนี่
เออ
อ้วนขึ้นไหม
พอก็
คุณแม่น้ำหนักน้ำหนักลงสี่กิโลนะคะสี่กิโลน้ำหนัก
อืม
เอาคนดูสองหมื่นแล้ว
เขาลง โอ้ ย
ปังมาก
ถ้าสามหมื่นจะทำอย่างอื่นแล้วนะ
ปังมากทุกคน ปังอีดีพี่น้องปังอีดี
สองหมื่นยังยังป้อนเลยถ้าสามหมื่นนี่อะไรจะเกิดขึ้น
เออแชร์ไปเลยค่ะคนละสิบแชร์นะคะ
แชร์ไปเลยค่ะแชร์ไปเลยครูจีนคุณ
แชร์ไปเลยค่ะแชร์ไปเลย
คุณพ่อเขินหนักเลยคุณโอ้ยคุณพ่อดิ
อ่า
เดเอาอันแอลมาซอยมันได้เขินหลายน่ะเอาน้องแอลมาช่วยนะ
พ่อดูเขินหนักมากค่ะว่า
เขินหนักมาก อุ้ย
พ่อดูเขินหนักมากค่ะว่าเอออ่ะ
อืม อิ่มไปแน่นปะ
เอาก็อิ่มไม่แท้
เอากระเขินเนาะอิ่มอย่างอื
เขินเลยกินเป็น่ว่าอ่า
นเออเขาก็อิ่มอย่างอื่นไม่เจอกันยี่สิบอ่ะไม่ใช่ยี่สิบปีแต่เราอย่าล้างกัน ก็อ่ายี่สิบสี่ปีเท่ากับอายุเท่ากับอายุบิ๊กเลยเขาเลิกกันไปแล้วเขากับอะไรแบบว่าสื่อตะกอนกับมันไม่สื่อสารอย่างนะไม่มีอะไรสื่อสารเหมือนทุกวันเนี้ยทุกเมื่อเนี่ยก็สื่อสารยากอยู่จะบอกไม่เจ้าเอ้ยแต่ละผมยังรับยากอยู่ก็ได้โทรหาคอยโทรนำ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  โทรมาแบบนี้ยังสั่นเอาให้คุยน้ำแน่คุยน้ำแน่ก็คุยดีอยู่ก็คุยดีอยู่ก็คุยเรื่องลูกเรื่องเต้าแล้วบ่คุยเรื่องผู้ใดแล้วไม่คุยเรื่องคนอื่นคุยเรื่องลูกนี่แหละเรื่องลูกอย่างเดียวเลยบ่คุยเรื่องอย่างอื่นเพราะเป็นเพื่อนกันอ่าบ่คุยแบบชู้สาวคุยเพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันเป็นพ่อของผู้ใหญ่บ้านเป็นพ่อของบิ๊กเป็นแม่ของบิ๊กบ่คุยนอกเหนือจากนั้นเพราะว่าอ่าสินหาเขาก็มีอยู่จ้าอืมมีสินหาอยู่เด้อตั้งเนื้อก็ถือมือละสินกับดอกว่าบ่ได้ซื้ออะไร <laughs> เอามานี่มีอะไรดีๆคะวันนี้คุณพ่อกินอิ่มแล้วตอนเช้าจะได้ระบาย
ผู้ใหญ่บ้านมาพ่อเขินจนฟันหลุดเลยอ่า ผู้ใหญ่บ้านมา อยากพ่ออยากไอ้ผู้ใหญ่บ้านว่าอยากได้ฟันใหม่ไหมถ้าอยากได้พรุ่งนี้จัดให้เลยนะ
ไปทำพร้อมกัน
บอบอบอแบบนี้
ไปเฮ็ด
บอ
บอเป็นฮอตเอาให้มันเมิด
อันนี้เออ อันนี้ธรรมชาติแล้วไม่เอา
แล้วเป็นคนในสี่แหละมุเจ้านางเป็นคนแบบนี้ไม่ไม่อะไรเยอะกับชีวิตจังสี่นะเพิ่นกับพ่ออยู่ เอาบ้างสิเมียบ่หายบ่ บ่บ่มีอ่ะลืมข้าว เออพระเจ้าวันนี้มีอะไรดีๆนะคะกินอิ่มแล้วก็จะแน่นนะคะพอหลอดกันหนาจะไม่ค่อยสนใจเรื่องการดื่มเพื่อสุขภาพเท่าไหร่เนาะเข้าเรื่องเลยนะคะ เข้าเรื่องค่ะ พ่อสบายดีป่ะพ่อ สบายดีมันมา
อืม
สบายดี
ก็ตามสภาพละสบายดีแต่ว่าฮ้อน
เอากระห้อนทุ่งมองนั่นละเอออยู่ใส่กระห้อนมันหลังบ้านพี่แอร์เม่นบอก แต่ออกนอกบ้านก็ร้อนจริงๆนะ
อืมเขาก็ดีแล้วก็ต้องมาเฮ็ดเวียกกันนะ
ห้อนพูดห้อนคอยมาของบ่ยังไงพอเห็นแตสตาร์ทเครื่องตัดหญ้าอยู่ก็บอกแม่นหยังเนาะมันนี่ต้องอยู่เบิดมือคือพอเฮ็ดคอยมาคือมาตัดหยองตัดหญ้าส่งขยันแน่ น่ารักบะซาน เดี๋ยว กวงแตก <laughs> โอ้ยคิดฮอดลูกชายอยู่บ่โทรลูกได้โทรลูกชายได้โทรหาบ่
ก็มันกับคุยกันประจำทุกเมื่อล่ะมันมีรายกลุ่มอยู่ไงมันอัน
โอ้มีไลน์กลุ่มเด้บ่ทันบ่ธรรมดามีไลน์กลุ่มมีไลน์กลุ่มก็ทักทายกันรู้เรื่องกันอยู่แม่นบ่ไลน์กลุ่มอย่างในตระกูลบ้ารุ่นบ่
มันก็ ในไลน์นี่ล่ะ คุยกันตลอด อืมแต่
กับมีไผเนี่ย
แต่ทุก
หาคนสิบคนบ่
อืมกันนั่นแหละกับทุกคนนั่นแหละ
ตระกูลบ้ารุ่น
อืม
ก็ได้เข้าไปในกลุ่มเขาน้ำตาน้ำไอ้ไอ้น้ำอ้อยอยู่ในกลุ่มไหม
คุยคุยนั่นแหละ
เคยไปตอบเคยอะไรไหมเนี่ย
คุยกันน้ำอ้อย
เอออ่านแล้วมาตอบ
น้ำอ้อยป้าปูน้ำตาลนู่นเนี่ยบ๊อบบี้บิ๊กนู่นเนี่ย
เออ อืมอืม
คุยกันมันกับเวลาเขาจะคุยยังไงจะเฮ็ดยังเขาก็จะคู่กันหมดนี่นะ
อืมอืม
ต้องการยังก็ต้องการเป็นยังเขาจะรู้กันหมดเนี่ย คุยกันประจำมาละ
รู้เลยว่าพี่เก่งเหมือนใครนั่น รักรักน่ารักประสันโอ้ย สิส่งเจ้าไปอยู่ขอนแก่นเจ้าสิไปอยู่นำบ่
อันนี้ต้องเดี๋ยวคิดดูก่อนไง
อ่าก็ต้องไปด้วยเสาหลักด้วยเพราะว่าคอยก็อยู่หันมันเจ้าโอ้ยเจ้าอาจจะเกรงใจบ่คอยอยู่หัน
ไม่เป็นไรจะก็ไปทำงานไปช่วยกันทำงานกินมันไม่คิดอะไร แต่ว่าต้อง
ไปอยู่ไปอยู่มันก็มีห้องอยู่อยู่ไปเป็นหูเป็นตาเป็นเสาหลักให้พ่อตัวเนาะเอ้ยให้ลูกตัวเนาะ
ได้บ่มีปัญหาดอก
อืมเพราะว่ายังไม่เห็นออฟฟิศใหม่เห็นบ่
อืม
ยังไม่เห็นออฟฟิศคุณพ่อยังไม่เห็นออฟฟิศใหม่นะคะค่อยแค่แรกไปก่อนเลย นางยังว่าเคยไปเห็นแต่เคยไปที่บ้านเขาไอ้ถ่ายทอดสด อี พี หนึ่งมันบ่ที่ไปส่งน้ำตาลน่ะ
อืม
อี พี หนึ่งหรือ อี พี สองสามเหรอ
อืมอืมมันเป็นที่ใครเขาเข้าไปนี่
เป็นเป็นเป็นรีสอร์ทบ่
เออนั่นแหละ
อ๋อ อี พี หนึ่งพ่ออี
อืมอืม
พี หนึ่ง ต่อไปก็น่าจะคุณพ่อน่าจะไปอยู่ที่ขอนแก่นนะคะ ก็ต้องมือมีมือจะมือไปซอยกันถ้ามาหากินเนาะสงสารลูกช่วยลูกไงเขากับลูกเขาเดินสายเขากับ
เออถนัดอยู่แล้ว
อืม คุณน่ะถนัดอยู่แล้วเขาก็ไปซอยกันเพราะอย่างกำลังใจดีที่สุดคือพ่อกับแม่คือคนในบ้าน ลูกเขาเดินซ้ายเดินซ้ายเดินซ้ายแทบว่ามีเวลานี่ก็อาจจะไม่อยู่มือสองมือแล้วก็กลับไปก็คือจริงๆกับบ้านมันก็มีกล่องมีเกิงมีอหย่างอยู่ดอกแต่ว่าก็อยู่ให้มันรู้สึกว่าออฟฟิศมีผู้ใหญ่จังซี่นะ คนกับเขาก็ไปเดินสายกันให้งานบิ๊กสิกลับมาวันที่แปดหรือวันที่สิบนี่แหละ พ่อพ่ออย่าเล่นตัวพุ่นน่ะไปไปเพื่อนไปยี่ดอกเพื่อนไปอยู่เพื่อลูกอ่ะ แซวสันโอ้น่ารักพ่อและแม่ คอยพร้อมลงบอ
มันก็
พร้อมลงอยู่
เออก็ก็ดูดี
สี่กิโลเด้
แม่ถามว่าแม่สวยขึ้นไหม
งามขึ้นบอ
เออ แซวกันแหละพี่น้อ
บอตะกี้ก็เดี๋ยวนี้อันตอนไหนงามกว่ากัน
ง เออ
พอเก่านั่นแหละ
โอ้ยกับพ่อแล้วนะมันต้องมีแบบมันไม่ต้องช่วงที่สวยกว่าสิมันพอเก่าไปได้แต่พอเก่าไปได้แต่คนเท่ามันเถ่าไปน่ะ
เออ
ตะกี้ก็โอเคทุกมันก็โอเคกันละ
นั่น
พ่อโสดและแม่ก็โสดจริงไหมเนี่ย น้ำอายก็
โอ้ยสู้ก็ได้
น่ารักค่ะคู่นี้เขาบอกเขินเขิน สองหมื่นจะสามหมื่นแล้วนะนี่สองหมื่นกว่าแล้วนะนี่คนดูสองหมื่นกว่านะ เออ
โอ้ยเกลี่อิ่มแล้วอิ่มแล้วก็ได้ปกติกินหลายกว่านี้เด้ปกติจะกินเยอะมากกว่านี้นะคะกินอิ่มกินอิ่มแล้วก็แน่นแน่นแน่นเด้อมูเจ้า
อืมมันก็จะอ้วนแหละกินไรนะ
เอาไม่อ้วนค่ะค่อยลงสี่กิโลเด้อค่อยลงสี่กิโลถามไม่อุ้ยดูเพราะทำ
กินแล้วมา กินแล้วมันก็อ้วนแล้วมันไม่จ่อยดอก
เฮ เฮสติไม่บรรทายสะดวกได้ไงคุณพ่อเออ ค่อยทดลองวันที่สิบหกวันที่สิบหกนะของเดือนที่แล้วสตาร์ทคือเขียนน้ำหนักเจ้าของไว้เลยสิบหกเดือนที่แล้วคือเดือนสามเอ้ยบอกผิดมาถือเดือนสี่มาตอนนี้เดือนที่แล้วฉันมาถึงขอนแก่นวันที่สิบ
อืม เออดีดีดี
สิบห้าเหรอ แต่วันนี้สิบหกอ่ะข่อยเริ่มกิน ชาเขียวกาแฟโกโก้มะลุงกุ้งกังของข่อยมั่วไปเมื่อเพราะหยังคืออยากพอมากเพราะน้ำน้ำหนักก็คือหลายน้ำหนักข่อยแบบ หกสิบหกอ่ะน้ำหนักหกสิบหกตอนนี้ลงมาสี่กิโลนะคะก็ตอนนี้หกสิบสองแล้วค่ะหกสิบสองเรียบร้อยแล้วนะคะมือนี้มาพอพ่อบุญรอดเออก็มีอะไร มีอะไรดีๆมาแนะนำนะคะมีอะไรดีๆมาแนะนำนะคะมือนี้มาพอพ่อบุญรอดเลยเพราะอยากให้พ่อบุญรอดสนใจเรื่องสุขภาพหน่อยคุณพ่อบุญรอดก็ไม่ค่อยเล่นโซเชียลมีเดียอะไรเลยก็โอเคสามร้อยชุดนี่โอเคมากขอบคุณจริงๆขอบคุณจากใจเด้อบุญจอบคุณพ่อบุญรอด ที่แม่ลูกชายก็ชื่นใจค่ะเขาจะได้มีกำลังใจทำงาน
ใช่
ลูกชายก็ชื่นใจเด้อโอ้พ่อกับแม่กูกับตะกี้ก็มาบอกกันเดี๋ยวนี้มาบอกกันแล้วเขาจะได้มีกำลังใจทำงาน
อ่ะโชว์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 
โชว์อ่า
ภาพนี้อ่ะโชว์
คือกันปะ
คือบอดี
คือกันปะ
เออคือพี่คือทั้งพี่
เออคือ
คือแม่เขาหมดน่ะ
อันนี้ครับเป็นลูกของของบอสตั้งแต่นะคะบอสบิ๊กตั้งแต่ยังเด็กๆอันนี้เห็นไหม นี่เลยเหมือนใครเหมือนเหมือน
เหมือนแม่เหมือนแม่
เหมือนแม่เหรอ ใช่เหรอเหมือนเหรอ
ก็เหมือนแม่ไงจะได้เป็นมึงเป็นแบบคนเก่งเหมือนแม่ไงแม่ก็เก่ง
เออ เออ
หากันปะ
ก็เหมือนกันนั่นแหละ
โอ้งามปะ
ดี
งามปะ
อ่า
เป็นคนดีอันดับแรกเป็นคนดีก่อนอ่ะ
เออ ใช
เลยหล่อมาที่ห่ลัง
ไม่หลุดแล้วยายนกอ๋อพอดีเสียบสายชาร์จครับพี่พี่
สายสายสาดมูเจ้าอันนี้ก็รูปน้องบิ๊กเนาะ
เมน
นี่รูปน้องบิ๊กค่ะ
ใช่
นี่เลยค่ะขอบคุณทุกออเดอร์ค่ะเฮ้าจะมาทุกเมื่อจังสี่
เมน
เมื่อสิไปนั่งเฮ็ดอยู่หม่องอื่นก็ไม่แน่พรุ่งนี้อาจจะไม่กลับก็ได้เพราะกุญแจก็ก็น่าจะน่าจะอยู่อีกวันอืม
อ่ะ โอเคทุกคนขอบคุณก่อนอ่ะ
โอเคนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะที่มาอุดหนุนขอบคุณค่ะที่เป็นกำลังใจน้องบิ๊กนะคะขอบคุณเด้อที่มาอุดหนุนจนถึงเป้าเป้าที่เราตั้ง
ขอบคุณครับผม
อย่าลืมโอนเงินด้วย
ไว้ อย่าลืมโอนเงินนะคะชอสองไอชอหกสามศูนย์แต่ต้องโอนเงินระบบอยู่นะคะ
เขาโตเกียวชัดๆครับผมนี่ไหมเหมือนโตเกียวมากเหมือนโตเกียวจริงๆ
ตัวเกียร์
คือโตเกียวอีหลี
เฮ็ดตาครึ่งงึงอยู่
อืมมันก็
นั่นละมื้อเจ้าสิลงจากไหลเพราะหยังมื้อเจ้าสิได้ไปพักผ่อนเนาะมื้อข่อยก็สิได้พักผ่อนเพราะหยัง
ไม่ไฟไม่เห็นอ่ะโอเคนะโอเคทุกคนนะครับ
โอเคนะมื้อเจ้าไปกันเด้อบายบายขอบคุณค่ะ
คือคักยายเดียว
ขอบคุณค่ะ